ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมฮะดาวพระเกตุย้ายจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมฮะดาวพระเกตุโคจรทับนะครับดาวพระเกตุคือเลขเก้าไทยนะฮะนี่ออกมาเลขเก้าไทยจุ๊บนะฮะโคจรทับปึ้งนะฮะดาวพระเกตุคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาหรือจินตนาการหรือเป็นช่วงที่ เราเปลี่ยนชีวิตนะครับแต่ผมจะ พูดเรื่องที่มันโอเคเรื่องสบายๆใจนะเออเรื่องอย่างน้อยเรื่องดีๆสิ่งที่ดาวพระเกตุให้คุณนะฮะเต็มที่เลยนะผมจะไล่เป็นข้อๆให้ได้ฟังครับข้อแรกครับ เราจะรู้สึกได้ว่า เจอตัวตนใหม่ของเรานะฮะ อาจจะบางอย่างที่ เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าเราใจเย็นได้ขนาดนี้ เราไม่เคยอดทนได้ขนาดนี้ เราไม่เคย กล้าตัดสินใจนะฮะได้ขนาดนี้อะไรก็ตามผมนึกว่าผมให้ดูอย่างหนึ่งว่า เราจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะหรือพัฒนาการบางอย่างเราดีขึ้นนะครับอันนี้แจ่มเลยนะ พัฒนาการต่างๆที่เราเกิดขึ้นในช่วงอย่างนี้ไปนะครับมันผมจะเรียกว่า เราเก่งขึ้นนะฮะเราอึดขึ้นเราทนขึ้นเราแล้วแต่ว่า พัฒนาการด้านใดนะฮะแต่ให้สังเกตดีๆนะฮะจากนี้ไปนะ เราจะมีความโดดเด่นนะฮะเราจะรู้ตัวเองแหละนะฮะ สมมติเราเป็นคนแบบขี้โมโหหัวร้อนนะครับ เราจะรู้สึกว่าเออช่วงนี้เราใจเย็นขึ้นนะ ทุกทีเจอประโยคนี้ เราใส่แล้วทุกทีเจอคนนินทาว่าร้ายนะครับมาพูดลับหลังเราเดินเข้าไปฉะและเอายังไงฮะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เออแช่งเขาปากเขาเหนื่อย ทำอะไรของเราดีกว่า หัวเย็นขึ้นนะฮะจากหัวร้อนหัวเย็นนะครับแต่ว่าอะไรก็ตามมันให้สังเกตตัวเรานะครับ บางสิ่งเราเปลี่ยนไป พัฒนาการดีขึ้นอ่านี่ครับนี่คือข้อแรกอ่ะก็ดีนะ เราเหมือนกับเราได้เจอคนพบตัวตนใหม่ของเรานะฮะผมเลยเรียกว่าคนพบตัวตนใหม่ของเรา มีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปในด้านบวกนะฮะ เออ ใครเจอเรื่องอะไรดีๆเขียนมาคุยบ้างนะฮะ ต่อมาครับ ดาวพระเกตุเนี่ยเขาเรียกว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ สมัยก่อนดาวพระเกตุเนี่ยหมายถึงโลกจิตวิญญาณนะครับหรือหมายถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะนี่ครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกได้ว่า จากนี้นะฮะหรือช่วงนี้นะฮะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเงียบนะครับนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ เลี่ยงปัญหาบางอย่างที่ต้องเจอเต็มๆนะฮะอย่างฉิวเฉียดเออแทนที่ สวยแล้วหัวหน้าหัวหน้ามาเขาเล่นงานแล้วแน่เลยนะฮะอยู่เล่นคนนั้นคนนี้คนนั้นอ้าวเรารอดเฉยเลยนะฮะ หรือบางทีเจอคนดีๆมาช่วยยามเราคับขันนะฮะ เพื่อนๆลองนึกถึงนะครับว่า เวลาที่เราจนแต้มจนตรอกนะฮะ ไม่รู้ทำไงดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นความหดหู่ใจเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วมันหาทางออกไม่ได้นะฮะ อยู่ๆเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยดึงให้เราคิดได้หรือให้ช่วยให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นหรือบางทีเรา ขับรถไปนะฮะรถเสียนะฮะ เอาแป๊บเดียวเองนะฮะมีคนมาช่วยเฉยเลยนะฮะ มีคนพาไปนู่นครับโอ้โห take care จนแบบ เรากลับบ้านสบายๆเลยนะฮะ นี่ฮะเหมือนกับเขาเรียกว่า โบราณเรียกเทพอุ้มสมนะฮะแต่จะเป็นจังหวะอะไรดีๆก็เถิดนะครับแต่เราจะรู้สึกได้ว่า รอดจากปัญหาได้แบบฉิวเฉียดบางทีรอดจากอุบัติเหตุนะฮะ แทนที่จะเจอเต็มๆหนักๆก็แค่ฉิวเฉียดนะครับนี่ฮะ บางทีเพื่อเจออุบัติเหตุเล็กๆก็เรารู้สึกว่าแย่เลยเสียใจ บางทีนะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับเราอย่าเพิ่งมองว่าสิ่งที่เราเป็นมันคือสิ่งที่ไม่ดีแต่อย่างน้อยโอเคเราจะรู้สึกได้ว่า เออ มันรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกได้ว่ามันจะเจอเรื่องใหญ่ๆแต่มัน เหลือแค่นิดเดียวนะครับหรือแบบฉิวเฉียดต่างๆนะฮะขับรถไป โอ้โห รถมันแบบเกิดอุบัติเหตุฮะ ผ่านหน้าเราไปพอดีเลยอะไรเงี้ยนะอ่าก็นะฮะก็ฉิวเฉียดนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงอย่างที่ไปนะเออผมว่าก็ดีนะ ต่อมานะฮะ คนรอบข้างเรานะฮะจะมองเรา น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เราพูดคุยแล้วก็ตาม มีน้ำหนักนะครับในการพูดคุยบางอย่างมากขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้นนะฮะ อ่าก็แจ๋วแล้วพูดถึงเสน่ห์ช่วงเนี้ยอย่างหนึ่งเราจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนตัวเองนะ มีคนอยากผมยาวอยู่แต่อยากตัดผมอยากทำสีผมใหม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้า อยากเปลี่ยนลุคหน้าตานะครับอยาก ทำอะไรเกี่ยวกับหน้าตา ฉีดนู่นตัดนี่อะไรคือบางทีเรียกว่าอยากทำอะไรกับตัวเองนะครับ นี่แหละ บางคนชอบนะอ่า และช่วงนี้รู้สึกอยาก ทำอะไรกับตัวเองเป็นพิเศษนะครับอยากทำให้มันดูดีในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพระเกตเป็นการกระตุ้นตัวเองนะ กระตุ้นภายในใจเปลี่ยนตัวเองกระตุ้นภายนอกอยากทำอะไรให้ตัวเองนะฮะนี่แหละ โอเคต่อมานะฮะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เรียกว่า คนจะเชื่อถือเรามากขึ้น ใครค้าขาย ช่วงนี้พูดอะไรคนเชื่อฟังนะฮะบางทีคน รู้สึกดีนะฮะหรือว่าบางทีเราจะ พูดอะไรแล้ว คนรับรู้นะแล้วคนรู้สึกว่าเออเราน่าเชื่อถือนะฮะ พูดอะไรคนเชื่อฟังขายของได้ดีขึ้นอ่ากระแจ๋วนะฮะ ในเมื่อเราพูดแล้วคนเชื่อฟังเชื่อถือ หรือก็อาจจะ เดี๋ยวกลับมาซื้ออีกทีอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่นะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าน้ำหนักในการพูดคุยนะครับมีน้ำหนักมากขึ้นเวลาเราคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ อ่ะโอเคแจ๋วครับคือเขาจะ รับฟังในสิ่งที่เราพูดมากขึ้นนะครับโอเคนะฮะข้อต่อมาเราจะได้รับแรงบันดาลใจอ่า หรือว่าอะไรที่เราอยากทำเพื่อตัวเองเป็นพิเศษนะฮะเราจะมีแรงบันดาลใจแรงส่งทำให้เราอยากปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับให้เป็น สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะอยากเปลี่ยนอาชีพก็มีนะอยาก เรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่าเรียกว่าพัฒนาการอยากทำอะไรเพื่อชีวิตเราเพื่อคนในครอบครัวเราอยากทำอะไรเพื่อผู้อื่นอยากทำอะไรเพื่อคนที่รัก มากยิ่งขึ้นครับ มันจะมีแรงส่งนะฮะ บางทีอยากจะ ค้าขาย อยากจะหารายได้ทางอื่น อยากจะเปลี่ยนอาชีพ ก็แล้วแต่ว่าเรารู้สึกยังไงแต่ว่าโอเคอย่างน้อย มันคือความเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะฮะ มันจะขยับมากขยับน้อยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็อาจจะศึกษาในสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะฮะ โอเคครับ ข้อต่อมาเซนส์แรงนะฮะ ลางสังหรณ์ช่วงนี้โอ้โหแม่นยำมากเพื่อนรู้ไหมว่าบางทีเราอาจจะ รู้ว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้นะฮะแบบเข้มข้นขึ้นอันนี้ชัดเจนเลยคนนี้ อย่าเข้าใกล้ คนนี้ต้องมีอะไรแสบๆลึกๆแน่ๆอะไรเงี้ยนะก็มีนะฮะ เราก็บอกเพื่อนที่ทำงานหน่อยนะฮะ คนนี้อย่าเข้าใกล้บ้างนะมันคงมีอะไรสักอย่างนี่ฮะแล้วสุดท้ายวันหนึ่ง ความก็จะแตกเรื่องก็จะออกมาตรงกับที่ปากเราพูดตรงกับความรู้สึกที่เรา ประสบนะฮะ แล้วก็อีกอย่างเราจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำหรือว่าง่ายๆคือ เราจะโอเคบางคนเซนส์ในการฝันฝันแม่นบางคนเซนส์เรื่องของ พูดสิ่งใดแล้วเป็นไปตามนั้นปากพร่วง หรือว่าเซนส์ในเรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่อยู่เรารู้สึกได้ว่ามันจะเกิดเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้อ่ะมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะฮะเรียกว่าเป็นเซนส์นะครับ ช่วงนี้เซนส์แรงดีฝันเลยแปลกๆแม่นเฉยเลยนะฮะ อ่า บางคนก็อยากฝันถึงตัวเลขนะมันจะแม่นมากช่วงนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาครับมันเป็นช่วงที่สมมุตินะฮะว่า เรา มันจะมีคนเข้ามาหา เราบ่อยขึ้นเหมือนมีแรงดึงดูดนะฮะ ให้คนมีปัญหามาขอหรือมาขอคำปรึกษาง่ายๆคือจะมีคนมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากเรามากขึ้นนะฮะ เหมือนเราเป็น ที่ปรึกษากูรู เขาก็ไม่รู้เราก็อาจจะไม่ได้แบบเก่งอะไรแต่ทำไมช่วงนี้คนมาเล่ามาระบายนะฮะ หรือมองเห็นเราเป็นพวกโค้ชชีวิตฮะโค้ชนะฮะเป็น โคชชิ่งนะครับ ที่รับเป็นเป็นที่ปรึกษานะฮะเป็น advisor นะฮะเรียกว่าอะไรก็ตาม คนรู้สึกว่าคำพูดเรามีพลัง คนรู้สึกว่าฟังเราแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะออกไปทำอะไรต่างๆหรือคนจะมาเล่าระบาย เอาความทุกข์กังวลมาระบายรู้สึกคุยเสร็จแล้วก็สบายใจขึ้นนะฮะ ส่วนเรานั่งอึ้งนะโอ้โหหนักเหลือเกินแล้วแต่ หาแรงบันดาลใจของตัวเองบ้างนะโอเคครับ ช่วงนี้นะฮะ เราจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะแบบไม่มีเหตุผลนะ อยู่ๆก็สุขใจทุกคนเคยเจอไหม บางครั้งความสุขคนอาจจะต้องแบบไปกินไปเที่ยวไปอะไรก็ตาม แต่ความสุขของกรกฎในช่วงนี้ นั่งนั่งอยู่มองฟ้ามองลมลมพัดใบไม้แบบโอ้สุขใจจังแล้วก็อิ่มใจจังคือไม่ต้องทำอะไรเลยฮะอยู่ๆก็สุขใจเนี่ยอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนั้นช่วงนี้นะครับเพื่อนชาวกรกฎ อีกอย่างนึงข้อสุดท้ายฮะเราจะเป็นคนที่กล้าพูดมากขึ้นกล้าคิดกล้าเป็นตัวตัวเองมากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับคืออดีตอาจจะต้องขออนุญาตคนนี้คนนี้นะฮะแต่ว่า กล้ากล้าพูดกล้าคุยกล้าวิจารณ์กล้าพูดในที่ประชุมนี่คือความกล้าช่วงนี้มันจะมีพลังแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ นี่คือเรื่องราวนะฮะของดาวพระเกตุนะฮะยี่สิบสามพฤษภาคมถึงสิบเก้ากรกฎาคมฮะสิ่งต่างๆที่ดีๆเพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับเกิดประโยชน์แน่ๆช่วงนี้นะฮะ แต่ช่วงนี้เซนส์แรงๆบางทีไปในที่ที่แบบลึกลับไปในที่ที่แบบแปลกๆบางทีรู้สึกอะไรแปลกๆเหมือนมีอะไรที่เดินตามหลังนะฮะอันนี้เป็นอุปทานหรือว่าเป็นจริงก็ไม่รู้นะแต่ก็เล่าให้ฟังว่าเอออาจจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะ โอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ